ผมเชื่อว่าการศึกษาที่ต่อเนื่องต่อยอดไปในทิศทางที่ น้องๆฝันเอาไว้ มันจะช่วยทำให้ เขามีทางเลือกในอนาคตมากขึ้น สิ่งที่พวกเราช่วยกันก็คือพยายามผลักดัน ให้น้องๆเหล่านี้ได้เรียนต่อมากที่สุดเท่าที่เราจะทำกันได้ในแต่ละปีนะครับ ฉะนั้นประตูบานใหม่ๆ ก็รอให้น้องๆได้เปิดมากขึ้น โอกาสต่างๆ ก็รอน้องๆอยู่มากขึ้น อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนหันมามองเรื่องเรื่องของโอกาสของการศึกษาของน้องๆกัน มันเป็นจิ๊กซอว์อันเล็กๆอะที่ช่วยเติมภาพให้มันสมบูรณ์ ผมเชื่อเหลือเกินว่าน้องๆก็มีความรู้สึกอยากจะส่งต่อจากครอบครัวที่ดีส่งต่อเป็นสังคมที่ดี สังคมที่ดีส่งต่อเป็นประเทศหนึ่งที่ดี ประเทศหนึ่งที่ดีส่งต่อทำให้กลายเป็นกลายเป็นโลกนี้ที่ที่ดีขึ้นน่าอยู่ขึ้น ทุกคนต้องได้เรียนส่งต่อโอกาสที่ดี เพื่อสังคมวันนี้ และอนาคตที่น่าอยู่ สมดุลที่ดีเพื่อโลกที่ดีกว่า Good Balance Better World
สมดุลที่ดีเพื่อโลกที่ดีกว่า พอเพียง ยั่งยืนเพื่อโลก มาร่วมเปลี่ยนโลกกับเราที่งาน เอส เอ็กซ์ Sustainability Expo สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบเก้า กันยายนถึง แปด ตุลาคมนี้ ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์แล้วพบกัน